โอเคครับวันนี้เราจะมาพาทัวร์รูปที่ผมเคยวาดกันนะครับ รูปที่ผมเคยวาดมันมีเยอะเลยแต่มันมีแค่นี้อันนี้ก็อูฟี่นะครับ อันนี้ก็ฟาก้า อันนี้ก็รูปอะไรไม่รู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปดีวะ ก็ฮาโลวีน อันนี้ก็หน้าปกช่องผม อันนี้ก็ความรู้สึกน่ารักก็โอเคมา วันนี้ผมจะมา วาด ช่วงนี้ผมก็ แบบว่าผมชอบสปังกี้นะงั้นผมจะวาดเวนด้าแล้วกัน เพราะเพื่อนผมชอบเวนด้าผมจะให้เพื่อนผมดู ถ้าใครเป็น FC เวนด้าก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ไม่กดก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะคลิปผมคุณภาพก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะผมทำ YouTube มาหลายปีแล้ว ก็ร้อยจะพูดอะไรจะไม่ได้โอเคช่างมันเถอะ นั่นนี่ได้มาแล้วนะแล้วก็อันนี้วาดตัว ไม่ได้ ยาวจังวะ ขออนุญาตนะ เคเจโนตื้อ ดิชินโนก็ถอดผมจะเติมตรงนี้ให้ด้วยแล้วกัน จะเติมหางดีไหมนะไม่เติมดีกว่า มันไม่ใช่ต้นฉบับ เพื่อนผมมันชอบเวนด้ามากๆเพื่อนผมมันชอบเวนด้าจน แบบว่าผมวาดเกรใช่ไหมครับ ผมวาดเกร แต่มันเห็นว่ามันไม่ใช่เวนด้ามันก็ไม่เอาแต่พอผมเปลี่ยนโฉมเกรประมาณ ให้ เติมเนี่ยตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็เติมหางให้มันมันเอาเลยครับ นี่นะครับคือความเบียวของมัน เวนด้ามัน สูงเกินไปไหมนะ ลดหน่อยแล้วกัน ลดขนาดความนะลดขนาดความ ทำไมมันไม่อ๋อ โอเค ประมาณนี้แหละ ก็เติมสีมันหน่อย สีมันเป็นสีขาวใช่ไหม เอียงวะ เติมตัวนี้ให้มันหน่อยแล้วกัน จะได้เหมือน เขาบอกว่ามันเป็นแมวใช่ไหม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ผมคิดว่ามันเป็นแมว แต่เกรย์ผมไม่รู้นะมันเป็นตัวอะไร เพราะผู้สร้างเขายังไม่ได้บอกนะ เขาบอกให้คิดได้เลยมันคือตัวอะไร ผมเอาสีน้ำหน่อยแล้วกัน มันจะได้กลืนกันได้ มันจะได้กลืนกัน เฮ้ย เวนด้าได้แล้วนะ จบคลิป